รอบนี้อืมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เอ้า เฮ้ยไม่ได้ตั้งใจ เฮ้ย ผมพูดจริงแล้วครับและตอนนี้ PB ก็ได้อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างที่เข้ามาในคลังแสงนะครับแต่ที่รู้ๆตอนนี้ซีรีส์อะไรวะเนี่ย Golden Phoenix ใช่ไหมใช่ไหมถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับแต่เอาเป็นว่าน่าจะเป็นซีรีส์ใหม่เลยนะครับผมถ้าข้ามไปก่อนก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าซีรีส์ใหม่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับอืม อันนี้ก็ตัวละครใหม่หรือเก่าก็ไม่รู้นะครับแต่ที่รู้ๆอันนี้กล่องอะไรเอ่ย รู้สึกว่าในกล่องนี้จะมี มีแต่แบบว่าน่าจะเป็นของป้องกันทั้งนั้นเลยอย่างเช่นหน้ากากเกาะ แล้วก็ super headgear เนาะ นะครับคือในกล่องนี้จะมีเบเล่ เบเล่ฟ้าเบเล่ทองด้วยนะครับแล้วก็มี super headgear นะครับจากที่อ่านดูนะครับอ่าแล้วก็เลื่อนมาก็อืมก็ไม่ไม่มีอะไรแล้วนะก็มีของเก่าจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็กล่อง Best of Gacha สองพันสิบสี่ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แต่กล่องนี้ก็น่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ท่านผู้ชมดูสักสิบสามกล่อง ไม่สิเอาสักเท่าไหร่ดีอ่ะ เอาสักสิบสามเป็นยี่น่าจะยี่สิบหกใช่ไหมอ่ายี่สิบหกกล่องจัดไปครับ อืมมายี่สิบหกกล่องครับเดี๋ยวจะมาเปิดเล่นๆให้ท่านผู้ชมดู นะครับเปิดได้เล่นๆเอ้ยเปิดเล่นๆให้ท่านผู้ชมดูไหนดูซิได้อะไรนะครับผมมาถึงเราได้ เออนั่นแหละอย่างที่เราเห็นนะครับผมอ่าดูกันเอานะครับว่าผมได้อะไรบ้างนะครับในกล่องนี้เผื่อเผื่อคนดูแบบเออแบบจะเปิดบ้างเนาะอืมอ่ะลองดู นะว่าผมได้อะไรบ้างจากกล่องนี้อ่าดูกันเลยนะครับดูให้เต็มตาเลยเปิดไวๆเลยนะครับผม อ่าเนี่ยอ่าอีกหกกล่องเอ้ยไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้อ่ะ เอออีกหกกล่องครับเราไม่เปิดทีละกล่องครับเราต้องเปิดทีเดียวครับ ที่อื่นอาจจะเปิดทีละกล่องครับแต่ที่นี่เราเปิดทีเดียวเลยครับเพราะว่าที่นี่เราไม่ทำกันแบบนั้นครับเราเปิดหมดเลย อ่าก็ไม่ได้มีอะไรมากก็อย่างที่ผู้ชมเห็นนั่นแหละส่วนใหญ่ที่ผมได้จะเป็นเบเล่ฟ้าปะแบบได้หลายวันเลย เนี่ยก็จะได้เบเล่ฟ้าบ้างแล้วก็ได้เบเล่ทองบ้างเออก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเบเล่ฟ้ากับเบเล่ทองเนี่ยเอาจริงๆไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะสำหรับผมแต่เรื่องความเร็วไม่รู้นะแต่ที่รู้ๆงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมไป รัวลูกซองให้ท่านผู้ชมดูละกันนะเบเล่ทองเปิดไปเลย แล้วก็เล่นซองนี้เออกลับมารัวให้ท่านผู้ชมดูใครที่อยากเล่นอยากได้กล่องเมื่อกี้จัดเลยนะถ้าใครอยากได้ของในนั้นนะ แนะนำให้จัด ถ้าไม่อยากได้ก็ปล่อยจมครับผม แนะนำให้ปล่อยจมไปเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุยในเกมดีกว่าไปอ่านะครับมาอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยนะครับบอกตามตรงว่าหาห้องที่แบบ แบบว่าเล่นแบบเล่นเบเล่ได้ยากเลยผมพูดตามจริงตอนนี้คือส่วนใหญ่ขนาดห้องซองนี่คือแบบเอ้ย ขนาดห้องซองคือยังแบบ ห้องซองยังห้ามเลยครับห้องซองยังห้ามใส่เบเล่เข้าไปเล่นเลยครับคนดู นะ เนี่ย ก็สักขนาดนี้เอ้ย เอ้า โถ่ หาของเกียนได้ใช่ไหมพี่ เต็มที่ใช่ไหม อืม อันนี้เออผมลืมบอกเลยว่าผมใส่ headgear เสริมแกร่งมาด้วยไม่ใช่ ไม่ได้ใส่ super headgear นะ headgear ที่มีขายในคลังอ่ะท่านผู้ชมไปดูก็น่าจะรู้นะครับน่าจะเห็นกัน อันนี้บอกไว้ก่อน เดี๋ยวจะงงว่าเฮ้ย ใส่แต่เบเล่มันเด้งได้ยังไง แบบว่ามึงเป็นคนดวงดีขนาดนั้นเชียวหรือ ทำไมหน้ากากเอาเอาเอาเล่นเล่นเล่นอืมเล่นเล่นเหรอหืมหืมเล่นเหรอจ๊ะอืม เล่นกับพี่เหรอ รอแถวนี้ไปก่อนแล้วกัน ไอ้รออะไรค่ะ <laughs> รออะไรค่ะรออะไรค่ะ เออ เออมีคนคอมเมนต์บอกว่าอยากให้ผมเล่นซองดำคู่กับ ซองตัวนี้เอ้ยซองดำคู่กับเบเล่เออแต่ จะบอกไว้ก่อนนะว่าซองดำกับซองตัวนี้เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยแต่ว่า เรื่องลวดลายไม่เหมือนกันแค่แค่นั้นอ่ะ เฮ้ยแตกโอเควันหัวแตกเดี๋ยวถ้าผู้ชมจะคิดถึงซองควงผมนะเพราะว่าเออซองควงไม่ค่อยได้เล่นเลยเนาะ อืมเล่นควงขาวแล้วกันเพราะไม่ได้เปิดซองควงสีมานะครับ ง้างลูกธนู เหล็ง ไปเลยเอ้ยถือธนูมาเหมือนกันเลยอ่ะ เอ้ย เฮ้ยชิบหายแล้วเอาเอาเอา เอาผมเอาเรียบร้อย น่าจะไม่ได้ซื้อไอเทมเก็บอาวุธศัตรูมาเมื่อกี้ไหนเล่นได้ไหมตรงนี้ เสร็จเรียบร้อย แต่หาห้องแบบว่า เล่นเล่นเบเล่ยากนะ แสดงว่าเขาเห็นของอัปเดตวันนี้แน่เลยแบบว่าโห เข้ามาช่วงประมาณตอนนี้ผมเล่นประมาณช่วงหกโมงเย็นน่ะแบบว่าโนยนี่เพียบเลยนะครับโนเบเล่อย่างเงี้ย เบเล่ที่ช่วยสับไวอย่างเงี้ยโอ้โหโนเพียบเลยอืม เฮ้ยยาวเออ อืมมีคนเล่นเบเล่ดำด้วยนะ เกินไปเกินไปเขาว่า เออไม่ no นี่ควงควงอันนี้อดีตอดีตซองควงหกนัดบ้างจะเป็นอะไรไป เฮ้ย เอาดิไป อย่าเอาดิไป เอาไปอีกลูก อ่า เอาไปอีกลูกน่าจะดีครับ headshot ครับ จ้าเอไม่มีเนาะตรงนี้โอเคแล้วไปครับ เฮ้ย เอ้ยอะไร เออเอาไปอีกลูกอ่าเอาไปอีกนัดเลยอ่า Headshot นะครับ เออ nice shot ฮะ เสียวเสียวเสียวเฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อย ไม่รู้นะตานี้ชนะหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าผมค่อยๆเล่นเลยนะแบบค่อยๆเดินคิวไปไม่ได้บุกเข้าไปอะไรขนาดนั้น เพราะว่าบุกบุกมากไปผมก็โดนอ่ะอืม มาไงจังเมอร์หรอฮะ เราเราอืมเราเล่นไอ้ของ ของเกียร์นี้นะเราเล่นเบเล่ที่สับไวขนาดนี้เราก็พอจะสู้กับเจ้าได้อยู่ ชิปไม่มีครับผมเงียบกิ๊บนะฮะเงียบกิ๊บเลย ระเบิดไปสักลูกเป็นไรไป เฮ้ยไม่โดนว่ะ อีกลูกหนึ่งครับ <laughs> โอ้โหระเบิดถังเกียน ลอยหน้าเราไปเลยนะแหม เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมต้องระวังนะตรงนี้ มาแล้วหนึ่งลูกถังเบียร์เรียบร้อย เรียบร้อยเอาไปครับรอจังหวะอยู่ฮะรอเสียบครับรอเสียบอะ เออรอเสียบเลยอะ เอ้ยเออจบเลย <laughs> ง้างธนูเรียบร้อยคนไทยบินได้ ผมอยากเห็นคนไทยบินได้นะผมอยากเห็นคนไทยไปแตะ ดวงจันทร์เอ้ย เอา What ทำไม <laughs> เจ้าทำไมตัวเจ้าอึดจังเลยอ่ะ เจ้ามีเหล็กไหลในตัวหรือยังไงเนี่ยฮะเมื่อกี้ทำไมฟันไม่เข้า <laughs> เอาละครับอันนี้ห้องลูกซองนะครับอาจจะไม่ได้ยิงได้เหมือนตาเมื่อกี้เท่าไหร่นะครับแต่ก็จะพยายามยิงให้ได้มากที่สุดนะจ๊ะ ยิงแต่ละทีต้องระวัง เราต้องระวังหลายทางครับตรงนี้เป็นมุมที่คนจะชอบดูเราบ่อยที่เอ้ยมาส่องเราบ่อยที่สุดแล้ว จริงๆนะ ต้องระวังนิดนึงนะครับต้องระวังนิดนึง ยิงกันตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตุ้มตามเลย เนี่ยมันต้องระวังกันนิดนึงผมว่าเปลี่ยนมุมเล่นดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยขอปั๊มยาก่อนขอปั๊มยาก่อน เฮ้ย โอเค เงียบกิ๊บ มาตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จุดเกิดด้วยคนดู โดนเหล่าแน่เลยเนี่ย <laughs> โอ้ทีมเราทีมเราแกร่งเกิน เสร็จ เสร็จเลย เสร็จเลย โอ้โหสุดยอด สุดยอดไปเลยอ่ะนะ โอ้ฉันกำลังจะหลอยดากอ่ะ อุ้ยอุ้ย เบถึงกระเด้งเบเล่ถึงกระเด้ง ดีจริงๆเลยที่ใส่ headgear เสริมแกร่งมาเอ้ยเออถูกแล้วครับ headgear เสริมแกร่งแต่ไม่ใช่ super headgear ไง ถ้า super headgear น่าจะหนาปักกว่านี้ อืม เฮ้ย เฮ้ยหลอยเอออืมจริงๆผมอยากไปเล่นด่านวางบอมนะแต่ว่าวางบอม <laughs> น่าจะรู้กันดีส่วนใหญ่เขาจะ เขาจะโนนะเขาจะโน เฮ้ยยิงไม่โดนเขาจะโนส่วนใหญ่จะโนเฮ้ยเออยิงศพซ้ำก็มา เขายิงศพซ้ำทำไมอะครับคุณคุณกลัวผมแบบกลัวผมฟื้นขึ้นมาแล้วมาปาดคอคุณอย่างนี้เหรอ <laughs> ทำไมคุณกลัวผมไม่ตายเหรอครับคุณยิงผมล้มแล้วนะเอาละครับตอนนี้เรามาอยู่ในด่านรักวิววางระเบิดไปที่เรียบร้อยนะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องดูกันนิดหนึ่งนะเพราะว่า รู้สึกว่าฝั่งน้ำเงินจะเริ่มกระทืบฝั่งแดงนะใช้คำว่ากระทืบเลยเหรอกูจะโดนด่าโดนดราม่าไหมนี่แต่ว่าเริ่มได้แล้วนะคือฝั่งนี้เหมือนเริ่มได้แล้วเราต้องระวังกันนิดหนึ่งนะระเบิดไป อืมระเบิดไป เฮ้ย โอ้ยไม่โอ้ แหมเข้ามาซ้อนกันเยอะเหลือเกิน เมื่อกี้ผม เสียท่าเลยมัวแต่แบบกระโดดยิงอะไรอย่างนี้ แต่เมื่อกี้นี่โอ้โหเกือบโดนถังนะเอาจริงๆ ผมไม่ชอบเลยเวลาเป็นฝั่งน้ำเงินแล้วดามาฝั่งแดงมันผมไม่ถนัดเนี่ย มาไปก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยโอ้เรียบร้อย อะไรอ่ะ พี่ตาล่วงไวเกิน ล่วงไวเกินไปหน่อยเลย ขอโทษได้ปะล่ะ เรียบร้อยเรียบร้อยเลยครับบาเลต เอ พี พี เลยโอ้ยตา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 ย โอ้ยผมพลาดนิดเดียวเองคนดูผมพลาดไปสองรอบเลยไม่นิดเดียวสองรอบแล้วแต่ว่าโอ้โหเซ็งเป็ดเลยเอาตรงๆนะ เออว่าจะแบบมาเล่นสักตาสองตาแล้วพอ เดี๋ยวคลิปยาวอะไรทำนองนี้แต่ตอนนี้คงไม่ได้แล้วต้องเล่นต่อนะครับเซ็งเลย ดันแม่งเลยคนดูดันแม่งเลยผมพูดจริงดันเลยดันเลย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ต้องเล่นแล้วครับต้องบุกต้องบุก แต่ผมไม่แต่ผมไม่ถนัดจริงๆนะดันมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเอาระเบิดไป เฮ้ยไม่นะ ไม่ เอา โอ้โหไม่เรียบร้อยแอซิดก็ดู จะได้เลย <laughs> เสียดายเลย ไปครับเราไปลุยกันต่อ รอบนี้อืมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เอ้า เฮ้ยไม่ได้ตั้งใจ เฮ้ย ผมพูดจริงนะผมนึกว่าพ้น พี่พาย <laughs> ด่าพ่อกูเลยมั้งน่ะ ขอโทษโอ้ยตายตายไม่ได้ตั้งใจเกียน โอ้ยเอ้ยรีบขอโทษก่อนเลยไม่ได้ตั้งใจอ่ะขอโทษได้ปะล่ะ อืม เนี่ยเออเราก็ยิงเงี้ยเออ เราก็นึกว่าพ้นแล้วไง ใครมันจะไปคิดวะ จริงไหม ใครจะไปคิด ดูแต่ในคลิปไม่คิดว่า ไม่คิดว่าจะโดน เราไม่ได้ตั้งใจจะให้นายโดนอยู่แล้วเพื่อนนายต้องเข้าใจเราด้วย <laughs> โอ้แต่ฝั่งนี้ได้เปรียบนี่เองนะครับฝั่งนี้ซองทั้งนั้นเลยอ่ะก็เลยแบบ อืมฝั่งน้ำเงินก็เลยแบบ ฝั่งน้ำเงินก็เลยแบบอืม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 ใช่ฝั่งน้ำเงินก็เลยได้เปรียบถ้าพูดตามจริงอะนะ ไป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  วิ่งไปเลยโอ้โอ้ย เอออยู่ไหนเอกโอ้โหเนี่ยฝั่งนี้ได้เปรียบจัดอะจริงๆผมพูดเลย B แล้วล่ะ B ใช่ไหม อยู่ B ใช่หรือเปล่าเรียบร้อย เรียบร้อยตุ้มเดียวสถานปัตตภี โอเคพ้นนะพ้นนะยิงเองเลยเออ เออเห็นเขาไม่เคลียร์ไงตอนแรกผมก็อืม บาเลตยิงส่วนตรงนี้มาเสร็จได้เหมือนกันอะ โอ้สงสารบาเลตทีมเขาเลยนะ เออ พูดจริง
Blue team win.
สงสารบาเลตทีมเขาเลย เป็นผมก็เล่นไม่ได้แล้วโอ้โหโถมมาขนาดนี้ จริงๆอ่ะแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันยาวนะครับ เดี๋ยวลงดึกนะฮะ แค่นี้ก็ดึกทุกวัน แค่ทุกวันนี้ก็ดึกอยู่แล้วนะ อ่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเรากันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณรับชมมากครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm